မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉမႃးၵိၼ်ၶဝ်ႈဝၼ်းၸွမ်းၵၼ်။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵိၼ်ၼႆႉၶႃႈ မႃးၵိၼ်ၼႃႇ ၸႂ်ထိုင်တႄႉတႄႉ။ ၽႂ်လႂ်သူၼ်ၸႂ်ၼႆ ထၢမ်မႃးလႆႈၶႃႈၼႃႈ။ မီးၶၢႆၶႃႈ။ ၼိုင်ႈၶူတ်ႇ ห้าสิบ သၢမ်ၶူတ်ႇ ร้อย ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉ ၵိၼ်ငၢႆႈငၢႆႈၶႃႈ။ สำเร็จรูปၶႃႈ ပဵၼ်ၼမ်ႉၽိတ်ႉပႃရႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈပဵၼ်ႁွင်ႉဝႃႈ ၼမ်ႉၽိတ်ႉယေႇၸူဝ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼိုင်ႈၶူတ်ႇ ห้าสิบ သၢမ်ၶူတ်ႇ ร้อย บาทၶႃႈ။ อร่อย กินง่ายๆ กินกับผักเขียว ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ แบบสำเร็จรูป ၼႆႉ ငၢႆႈတႄႉၶႃႈ။ ၵိၼ်မိုဝ်း မႃးတႄႉပီႈၼွင်ႉ။ ဢရွႆႇ ဢရွႆႇတႄႉတႄႉ။ မၢၵ်ႇၶိူဝ်ၶွပ်ႇ ဢိုမ်း မၢၵ်ႇတၢင်းၶၢင် ဢိုမ်း ဝၢၼ်တႄႉၶႃႈ။ မၢၵ်ႇၶိူဝ်ဢွၼ်ႇ ၽၵ်းသလတ်း ဢိုမ်း ထူဝ်ႇပူင် မၼ်းလူဝ်ႇမီးသင်ၶႃႈ။ မီးၽၵ်းၶဵဝ်ၵေႃႈ ၽၵ်းၶီႈၵွၵ်ႇ မီးသင်ၶႃႈ။ ဢဝ်တၢင်းၼႂ်းဢွၵ်ႇ။ ဢိုမ်း လႆႈၵိၼ်ၶဝ်ႈဝၼ်း။ ဢိုမ်း ၸီႉၶႃႈ။ ၵိၼ်ငၢႆႈငၢႆႈ ၽၵ်းၶဵဝ်တွင်ႉ သႂ်ႇတူႈယဵၼ် ပေႃးဢွၵ်ႇမႃး မၼ်းၸမ်ႉ။ วันนี้ใส่เสื้อสีม่วง ก็เลยแต่งหน้าออกม่วงๆ หน่อย ว่าจะเผ็ดก็ใส่เผ็ดค่ะเนาะ สำหรับคนที่จะกินเผ็ด รสจี๊ดจ๊าด เนี่ย อันนี้มันใส่ มันได้กินแบบ ตะตะลุ ใส่น้ำเผ็ด ใส่ซ้ำ เอาแต่น้ำน้ำพริก น้ำพริกเยโจ หรือว่าปลาร้า อืม ว่าเอาไม่ตั้งในออกในขมยากนิดนึง แต่ก็ถ้าเป็นคนที่จะกินก็พอได้ความจะก็ได้ขมนะ อืม มีข้าวเส้นจอมพริกนึง <laughs> มาจานกินข้าวเส้นโกะ เออ นึกได้มีข้าวใส่ข้าวกิน ไม่ยากเลย กินแบบง่ายๆ อยู่ง่ายกินง่าย แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ใส่เสื้อใหญ่ๆ เดี๋ยวเย็นนี้จะไปกินส้มตำข้างนอก อืมไปใส่ตู้เย็นนั่นจะจำแต่หวานมากเลยอ่ะ หวาน อืม หมด สนใจต้องทำมาได้จากเลยค่ะเนาะหนึ่งขวดห้าสิบสามขวดหนึ่งร้อยบาทเขาคำมีความจัดส่งค่ะ อร่อย กินง่ายเฮ็ดไทยเพต้องมีเนื้อหมูเนื้อไก่ก็กินเลยค่ะ ไม่ส่งค่ะ